พาคุณผู้ชมไปดูแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นเมืองรองที่ก่อนหน้านี้บูมอย่างมากกับพื้นที่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เมืองรองที่มีต้นทุนธรรมชาติ ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อยู่แล้วค่ะ ดังนั้นโจทย์การท่องเที่ยวแบบเมืองปาย จึงไม่ใช่นโยบายที่กระตุ้นให้คนอยากไป เพราะเขามีต้นทุนที่ดีอยู่แล้ว แต่โจทย์การท่องเที่ยวของเมืองปายเป็นเรื่องของการเดินทางนี่เป็นเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการในพื้นที่นะคะ เพราะว่าจะไปด้วยรถไปปายก็ไม่ง่ายสักเท่าไหร่นักค่ะ ดังนั้นการจะหนุนเสริมให้เดินทางไปปายอย่างไร ให้สามารถที่จะทุกคนสะดวกใจไป อันนี้คงเป็นโจทย์ที่ผู้ประกอบการในพื้นที่สะท้อนมา ทีมสื่อพลเมืองเก็บเสียงของผู้ประกอบการในพื้นที่อำเภอปายมาฝากค่ะ
เจ็ดร้อยหกสิบสอง โค้ง เส้นทางท้าทายนักท่องเที่ยวที่เดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่ไปยังอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน สถานที่ท่องเที่ยวที่ใครก็รู้จักกันดี โดยเฉพาะในช่วง green season ถึงปลายฤดูหนาว โดยสภาพพื้นที่ที่มีเทือกเขาสูงโอบล้อม และอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม รวมถึงวิถีชีวิตของผู้คนที่หลากหลาย ทั้งคนเมืองเหนือ กลุ่มชาติพันธุ์ เลยทำให้ที่นี่กลายเป็นปลายทางที่นักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติมาเยี่ยมเยือนค่ะ
จุดเริ่มต้นของปายจริงๆมันเป็นเมืองเล็กๆน่ารักในหุบเขาซึ่งเดินทางมายากแต่ว่าในส่วนที่มันมีชื่อเสียงขึ้นมาได้อาจจะเพราะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดิมที่แบบเขาอยากหาอะไรที่มันเป็น สิ่งที่แตกต่างจากเมืองที่เขามีซึ่งซึ่งปายเนี่ยเป็นธรรมชาติแล้วผู้คนน่ารักมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม
หลังช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ปายเริ่มกลับมาฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัด แต่ที่ผ่านมาคนในพื้นที่ก็เจอกับอุปสรรคหลายอย่าง ทั้งการเดินทางเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยว เนื่องจากระบบขนส่งมวลชนที่ไม่ครอบคลุม ปัญหาฝุ่นควันในช่วงฤดูแล้ง
การที่คนคนหนึ่งเดินทางมาเป็นสิบสิบชั่วโมงนะครับ จะมาอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งเนี่ยแล้วกลับมาเที่ยวอีกเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากในเมืองท่องเที่ยวอื่นๆปายเป็นเมืองที่ทำเงินอันดับสามของภาคเหนือ แต่ การที่จะได้งบประมาณมาพัฒนาปายเนี่ยเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ยังทำได้ยากเลย
เรื่องของการสร้างกิจกรรมนะครับที่จะทำให้ดึงดูดให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวที่ปายได้ตลอดทั้งปีศักยภาพของตัวพื้นที่ปายเองจริงๆเนี่ยสามารถที่จะมาอยู่และมาทำงานได้ในรูปแบบของ workation หรือว่ากลุ่มลูกค้าที่เป็น Digital Nomad อยากให้มีการสานต่อเรื่องนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองเรียกว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมีศักยภาพของตัวเองอยู่แล้วโดยเฉพาะพื้นที่อย่างแม่ฮ่องสอนอย่างปายอย่างเงี้ยครับก็เป็นเมืองรองที่มีศักยภาพแล้วสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้สามารถที่จะสร้างมูลค่าทางเชิงเศรษฐกิจให้กับ จังหวัดและก็ประเทศชาติได้นะครับนั้นการขับเคลื่อนนโยบายเรื่องของเมืองรองเนี่ยยังอยากให้ความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็อยากให้รัฐบาลให้การสนับสนุนเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองต่อไปครับ
ไม่เพียงแต่คนในพื้นที่ร่วมหาทางให้อยู่รอด มองหากิจกรรมตลอดฤดูกาล เชื่อมต่อกลุ่มผู้ประกอบการในพื้นที่ เพื่อจะทำให้ผู้ประกอบการและชุมชนมีรายได้ตลอดทั้งปี แต่โจทย์ที่ท้าทายคือการเชื่อมโยงกลุ่มจังหวัดโดยรอบ เพื่อเพิ่มศักยภาพเมืองรองให้ไม่เป็นรองใคร